มีคนเอาโน้ตบุ๊กเก่าอายุ 10 กว่าปีมาให้อัปเกรดให้ครับ บอกว่าเครื่องช้าทำให้มันเร็วขึ้นให้หน่อย สเปคเครื่องจะเป็น AMD E450 แรม 2 Windows 7 แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ 320 เดี๋ยวเรามาแกะเครื่องดูกันเลยว่าอัปเกรดอะไรได้บ้าง อันดับแรกเพื่อความปลอดภัยก็แกะแบตเตอรี่ออกก่อน แล้วก็ใช้ไขควงไขน็อตฝาหลังออกให้หมด รุ่นนี้แกะง่ายหน่อย ไขน็อตแค่ 3 ตัวก็เปิดฝาหลังได้เลย สล็อตแรมจะมี 2 สล็อตนะครับ ใส่ 2 GB อยู่ 1 สล็อต สล็อตบนว่างผมจะเอา 8 GB ใส่เข้าไปนะครับ เพราะยุคนี้ 2 GB ไม่พอใช้แล้วครับ ต่อไปก็คือตัวการหลักที่ทำให้เครื่องช้านะก็คือฮาร์ดดิสก์ เดี๋ยวเราจะถอดออกแล้วก็เปลี่ยนเป็น SSD กัน ถอดออกมาเรียบร้อย ดูหัวตรงนี้มันเป็น connector นะครับ ถอดออกมาก่อน แล้วก็ไขน็อตยึดฮาร์ดดิสก์ออกมา SSD ที่เอามาใช้ตอนนี้เป็น SSD 128 GB พร้อมกับลง Windows มาให้แล้วในตัว สามารถต่อเข้าเครื่องแล้วก็เปิดใช้งานได้เลย ใครสนใจ SSD ตัวนี้เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้นะ ใส่เข้าไปแล้วก็ไขน็อตล็อก เสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝาหลัง แล้วกดล็อกลงไปทั้ง 3 มุม ใช้ไขควงไขน็อตให้แน่นทุกมุม ใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วล็อก เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดูว่าติดไหม เสร็จเรียบร้อยส่งงานได้